กราบสวัสดีค่ะ มากินตำแตงเผ็ดๆแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า ต้มไก่สมุนไพร กินแล้วก็นอนหลับ <laughs> หัวรอด มื้ออื่นจึงหัวรอดหมดมื้อบ่จ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า ตำแตงเผ็ดๆแซ่บๆเลยจ้า แล้วก็ต้มไก่สมุนไพรนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้า กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมาพบปะกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากิน <laughs> ตำแตงเผ็ดๆแซ่บๆเลยนะคะ แล้วก็มีต้มไก่สมุนไพรสาวเอื้องจ้า <laughs> ต้มไก่ มื้ออื่นร้อนๆเลยนะคะ ควันยังขึ้นอยู่นะคะ เห็นบ่จ้า เว้ย ก็บ่เห็นเนาะ หน้าสีดำเลยเด้อจ้า สาวเอื้องเปลี่ยน <laughs> แป้งเด้อจ้า แล้วก็มีผักเคียงๆสาวเอื้องก็มีผักสลัด แล้วก็มีพริก <laughs> พริกหวานนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำห่อเนาะจ้า มาจ้า อันที่เด็ดของสาวเอื้องกะต้มไก่สมุนไพรอัน 555 ของสาวเอื้องนี่ล่ะจ้า แซ่บๆจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวเอื้องนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเอื้องเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดเลิฟ <laughs> สาว <laughs> ทุกการรับชมที่มารับชมสาวเอื้องนะจ้า มาจ้า บ่เว้าหลายจ้า <laughs> ส่วนสิตั้งกล้องได้ <laughs> ข้าวเหนียวข่อยก็ฮ้อนๆ ร้อนๆอยู่นะคะ ไม่ติดมือนะคะ ยังร้อนอยู่นะคะ สาวเอื้องผ้าห่อ <laughs> ติบข้าวบ่มีเด้อจ้า บ่มีปัญญาซื้อติบข้าว นี่ล่ะจ้า ติบข้าวสาวเอื้อง <laughs> มาจ้า มาตำแตงเผ็ดๆแซ่บๆ โอ้ย แซ่บหลาย ลืมเอาช้อนส้อมมา มาจ้า ตำแตงเผ็ดๆนัวๆ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งทางไทยทางสปปลาวทั้งต่างประเทศ มาจ้ะมาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้า ผักสลัด หิวข้าว ตำแตง เอา กล้องข่อย อิหยังล่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอา โอ้ย ไฟช็อตดากข่อยซะเนาะ ออริจินอล <laughs> โอ้ย ข่อยใส่ไฟได้ <laughs> ข่อยจำบ่ได้ <laughs> ส่วนสิได้แต่ละคลิปพี่น้องจ๋า <laughs> เสียง <laughs> ปลั๊กไฟอยู่ข้างหลัง มาจ้ะ ต้มไก่สมุนไพรยั่วๆเลยจ้า แซ่บ คือต้มไก่อัน คือนึ่งไก่บ้านเฮา ไฟข่อยเปลี่ยนไป เหมือน คือจั่งนึ่งไก่นั่นแหละจ้ะ สีไฟเปลี่ยนไปอันกล่องเบี้ยวขอโทษขออภัยด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กะหล่ำ กะหล่ำห่อ ตำแตงกระแซ่บ เผ็ด ของ เมื่อกี้หน้าคือดำอยู่ <laughs> มื้อนี้หน้าเนียนเลย จำเป๊ะ ต้มไก่แซ่บ แต่ไก่บ้านแฮ่งแซ่บเด้อจ้ะ จำน้ำ สมุนไพรข่อยยังลอยองลงคือเก่าอยู่ <laughs> เบิ่งกันนะ แซ่บนัวกลมกล่อม ต้มจนเปื่อย หิวข้าว ตำแตงกะแซ่บต้มไก่กะแซ่บ จักสิกินหยัง อันนี้มันคือตับมันเลยจ้ะ คล้ายๆ นี่มองนี่ จักสิใส่อันไหน มะเขือเทศ สีเหลือง ตำใส่ <laughs> ตำใส่พริกเผ็ดนำเด้อจ้าพริกเผ็ดระดับ 10 ท็อป 10 สาวเอื้อง มีแต่พริกแห้ง ย้านมันบ่เผ็ด ย้านบ่เผ็ด เผ็ดแล้วบัดนี้ เผ็ดแล้วซดต้มไก่ จ้ำน้ำ เนื้อบ่ค่อยอยาก <laughs> มักแห้น <laughs> มักติดกระดูก มักตับ มักกึ๋น มักตีน <laughs> มักหาง มักไปทั่ว <laughs> เพิ่นสิเว้า สิว่าน้องเคี้ยวอีกแล้วเนาะ <laughs> มักกินแบบนี้นะจ๊ะ มักตั้งแต่น้อยๆ <laughs> สมัยน้อยๆ ทำไมวะ มึงอย่ากินแต่ตับ อย่ากินแต่ตีน อย่ากินแต่ไต สาวเอื้อง <laughs> จ่วง <laughs> ลูกสาวหล่า เวลาเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ต้มไก่บ้าน สาวเอื้องจองตีนกับตับ <laughs> ตีนและกับตับ สาวเอื้องมักกิน สิซื้อแต่กระดูกมาต้ม มันก็บ่แม่นเด้อจ้ะ สาวเอื้องก็บ่มัก <laughs> บ่แม่นหมา <laughs> หมามันยังกินตอนนึงเด้อจ้ะ แซ่บแฮงหลาย เว้านัวหัวขำนะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า สาวเอื้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดเลิฟให้สาวเอื้องได้ด้วยจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ